สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันในรายการ Vintage Hit Song กับผมหยกภาคิน
ผมแบงค์ลุงทรครับ
ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ทางเว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้าเข้าไปดูทีวีออนไลน์กันนะก็กลับมาพบพูดคุยกันในเรื่องของสาระที่นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามไปพร้อมๆกับเรา
ครับ ครับ
นะครับแต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาสาระในวันนี้นะฮะในช่วงแรกก่อนครับช่วงของพักรบพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ สำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุบัติเหตุทางถนนรถเอ่อทางถนนนะก็คือรถยนต์เนี่ยเสียหลักตกลงร่องระบายน้ำโดยปิดกั้นพื้นที่เอ่อที่เกิดเหตุเพื่อที่จะป้องกันการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
อืม ครับ อืม
นะพร้อมกับประสานกับหนึ่งหกหกเก้า
ครับ
นะนำผู้บาดเจ็บเนี่ย ส่งโรงพยาบาลอุดรธานี แล้วก็ประสานกับทาง สถานีตำรวจภูธรโนนสูง
ครับ
นะเพื่อดำเนินการเคลื่อนย้ายรถออกจากพื้นที่ที่เกิดเหตุ ตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ถนนมิตรภาพ
อืม
นะก็คือเหตุเกิดเนี่ยหน้าอยู่ตรงหน้ากองบังคับการ
อืม
ของสำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานั่นเอง
ครับ
นะตำบลโนนสูงอำเภอเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานี
ครับ
นะครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้นะครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรติดตามช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ